สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้น BDMS ทำธุรกิจอะไรให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ กรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน หรือ BDMS ทำธุรกิจอะไร บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า BDMS ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของไทย ทำรายได้ปี 2561 ไปถึง 8.11 หมื่นล้านบาท และกำไรสุทธิอยู่ที่ 9.19 พันล้านบาท โดยมีโรงพยาบาลในเครือ 47 แห่ง ซึ่งรวมถึงศูนย์สุขภาพ BDMS Wellness Clinic ระดับ Luxury บริเวณถนนวิทยุ ยังเป็นเจ้าของสายการบินระดับภูมิภาค บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BA BDMS หนึ่งในเครือข่ายโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชน 5 อันดับแรกของโลก ในด้านมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Capitalization โรงพยาบาล 14 แห่งจากทั้งหมด 49 แห่งในเครือ BDMS ได้รับการรับรองมาตรฐาน JCI Joint Commission International ซึ่งเป็นผู้นำด้านการรับรองมาตรฐานการดูแลรักษาทางการแพทย์ระดับสากล จึงเชื่อมั่นได้ว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการให้บริการด้านสุขภาพที่ดีที่สุดแก่ผู้ป่วยตามหลักมาตรฐานสากล พรั่งพร้อมด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยและทีมแพทย์สหสาขาผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์กลางเครือข่ายการแพทย์ของเราที่สำนักงานใหญ่ประกอบด้วยโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพ โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถ โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลชีวาทรานซิชันแนลแคร์ ซึ่งได้รับการออกแบบอย่างพร้อมสรรพเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้ป่วยที่มอบความไว้วางใจให้กับเรา ซึ่งนอกจากนี้เรายังมีทีมล่ามที่มีความชำนาญภาษากว่า 26 ภาษา เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีอุปสรรคด้านการสื่อสารใดๆ เกิดขึ้นระหว่างการรักษาพยาบาล สภาพแวดล้อมและบรรยากาศของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสะดวกสบาย เพียบพร้อมไปด้วยห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวกระดับ 5 ดาว นอกจากนี้เรายังพร้อมให้บริการรถลิมูซีนรับส่งผู้ป่วยถึงสนามบิน รวมทั้งบริการต่อวีซ่าที่โรงพยาบาลอีกด้วย โรงพยาบาลกรุงเทพมีความมุ่งมั่นที่จะมอบการรักษาพยาบาล และการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้ได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด ด้วยประสบการณ์ให้บริการและการรักษาพยาบาลแบบเหนือระดับ โดยมีการอัปเดตข้อมูลทางการเงินณสิ้นเดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลมีสินทรัพย์รวมทั้งหมด 128,842 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นรวม 80,724 ล้านบาท กำไรสุทธิทั้งหมดอยู่ที่ 5,300 ล้านบาท ซึ่งบริษัทนั้นมีทุนจดทะเบียนเพียงมูลค่า 1,758.22 ล้านบาท โดยเป็นทุนที่ออกและเรียกชำระแล้วจำนวน 1,589.20 ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญจำนวน 15,892 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละประมาณ 0.1 บาทนั่นเอง ซึ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคมนี้ ปริมาณซื้อขายหุ้นของ BDMS อยู่ที่ 20,447,000 หุ้น มูลค่าการซื้อขายหุ้น BDMS อยู่ที่ 455,770,900 บาท สูงสุดมูลค่าสูงสุดต่อหุ้นอยู่ที่ 22.40 ต่ำสุดอยู่ที่ 22.20 ซึ่งมูลค่าหุ้นแต่ละหน่วยนั้นช่วงราคาระหว่างวันอยู่ที่ 22.20 ถึง 22.40 บาท ปัจจุบันมีโรงพยาบาลในเครืออยู่ที่ 49 แห่งในประเทศไทยและประเทศกัมพูชา บริษัทมุ่งไปสู่การเป็นผู้ให้บริการทางการแพทย์อย่างครบวงจร ทั้งการป้องกัน การรักษาและการฟื้นฟู บริษัทมุ่งมั่นในการเป็นเครือข่ายชั้นนำทางการแพทย์ที่ได้รองรับได้การรับรอง ยอมรับในระดับมาตรฐานสากล เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณหุ้น BDMS หรือหุ้นบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ทำธุรกิจอะไร จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Bangkok Dusit Medical Services วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ